เธอทำอะไรอ่ะว่างงานเหรอจ๊ะ
ไม่ว่างหรอกเพราะวันนี้ได้เครื่องดูดฝุ่นมาของยี่ห้อจิมมี่สั่งมาเนี่ยทาง TikTok เนี่ย ก็เลยเอามาทดลอง
โอ้โหเรานอนอยู่กับไรฝุ่นมานานแล้วเหรอเธอ
ใช่เห็นไหมเนี่ยดูดดีมากเลยนะเนี่ยฝุ่นละอองฝุ่นฝุ่นอีกละเอียดละเอียดอ่ะ ดูดดีจังเลยขนมงขนแมวแต่ช่วงนี้ช่วงลดราคานะ จาก2,000กว่า เหลือ1,800ลดเกือบลดไป500 บาทเลยนะเพื่อนๆ
หนักมือไหมเธอ
ไม่เลยเบามือมากดีมาก
แล้วมันแกะยากไหมอ่ะ
ไม่ยากไม่มีอะไรยากเลยสำหรับแม่บ้านที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง พวกถอดเก็บหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เหมาะมาก มันง่าย
โอเค ยี่ห้อจิมมี่นะคะแนะ